ใบนำฝากคืออะไร พิมพ์ได้ที่ตรงไหน แล้วประโยชน์ของการใช้งานของมันล่ะคืออะไร วันนี้แอดมินจะมาตอบปัญหาเหล่านี้กันค่ะ เราไปทำความรู้จักกับใบนำฝากกันก่อนค่ะ ใบนำฝากเป็นเอกสารหลักฐานเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการจัดส่งพัสดุระหว่างผู้ให้บริการขนส่งและร้านค้าของคุณ ซึ่งจะแสดงรายละเอียดและจำนวนของพัสดุที่ทางร้านค้าทำการจัดส่งในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้รับ หมายเลขพัสดุ รหัสไปรษณีย์ ไปจนถึงจังหวัดปลายทางในการนำส่งค่ะ แล้วเราจะสามารถพิมพ์ใบนำฝากได้ที่ตรงไหนได้บ้าง ไปดูกันเลยค่ะ หลังจากที่ทำการออก tracking คำสั่งซื้อเรียบร้อยแล้ว ทางร้านค้าจะสามารถพิมพ์ใบนำฝากได้ที่เมนูการจัดส่ง ที่แถบกำลังแพ็คและแถบพร้อมจัดส่งค่ะ หลังจากนั้นเลือกคำสั่งซื้อที่ต้องการ เลื่อนลงมาด้านล่าง คลิกพิมพ์เอกสาร และเลือกพิมพ์ใบนำฝากพัสดุได้เลยค่ะ แค่นี้ทางร้านค้าก็สามารถใช้งานใบนำฝากได้เลยค่ะ และนี่ค่ะก็เป็นวิธีการพิมพ์ใบนำฝากง่ายๆบนระบบหลังบ้าน Gosell ของเราค่ะ หากทางร้านค้าร้านใดไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆเหล่านี้ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ไว้ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ